มาแล้วสกินนักวิ่ง Zephys สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับสำหรับสกิน Zephys ก็เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้สดๆร้อนๆนะครับสำหรับวิธีการรับเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเข้าไปชมกันในเกมเลยครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม BTiK Channel นะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับผมเอาละครับผมสำหรับวิธีการรับสกินใหม่ของทาง Zephys นะครับที่เพิ่งเข้ามาใหม่ในวันนี้นะครับก็จะมีวิธีง่ายๆนะครับเพียง สาม ขั้นตอนนะครับซึ่งวิธีการรับเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับผมสำหรับวิธีการรับสกินเซลฟีสนะครับก็สามารถรับได้ง่ายๆนะครับเพียงดื่มเกลือแร่เพื่อเติมพลังให้เซลฟีสนะครับซึ่งน้ำเกลือแร่เนี่ยสามารถรับได้ง่ายๆเพียง สาม ขั้นตอนครับจะมีวิธีการรับยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับสำหรับวิธีการรับเครื่องดื่มเกลือแร่นะครับก็เพื่อนๆสามารถทำได้จากการล็อกอินเข้าหน้ากิจกรรมนะครับก็จะได้สองเครื่องดื่มนะครับผมวิธีที่สองนะครับก็จะเป็นการเล่นโหมด ห้า วี เอส ห้า หรือจัดอันดับหนึ่งเกมนะครับก็จะได้รับเครื่องดื่มเกลือแร่หนึ่งกระป๋องนะครับผม และวิธีที่สามนะครับก็จะเป็นการเล่นโหมด ห้า วี เอส ห้า หรือจัดอันดับนะครับจำนวนสามเกมเพื่อนๆก็จะได้รับเครื่องดื่มเกลือแร่จำนวนอีกหนึ่งกระป๋องนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆทำครบทั้งสามขั้นตอนเนี่ยในวันหนึ่งเพื่อนๆก็จะได้รับเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยจำนวนสี่กระป๋องนั่นเองครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปกดดื่มเพื่อให้เซลฟีสวิ่งไปถึงจำนวนเป้าหมายที่กำหนดเพื่อรับสกินไปเลยฟรีๆนะครับผมสำหรับรายละเอียดของรางวัลนะครับในกิจกรรมนี้นะครับก็คือเมื่อวิ่งผ่านระยะเวลาที่กำหนดนะครับถ้าเราวิ่ง ผ่านไปสิบช่องนะครับเราก็จะมีสิทธิ์ได้รับเซตเอฟเฟกต์ฟองสบู่เจ็ดวันนะครับผมอ๋อค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวนะครับได้มาสามชิ้นนะครับผมหากเราวิ่งครบยี่สิบช่องนะครับก็จะได้รับชิ้นส่วน rune สองร้อยชิ้นส่วนนะครับผม และในส่วนของสามสิบช่องเนี่ยเราก็จะได้รับคัมภีร์ทั่วไปเนี่ยยี่สิบคัมภีร์นะครับเพื่อที่เราไปลุ้นรับกิจกรรมในหน้าสุ่มคัมภีร์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมและเมื่อเราวิ่งครบสี่สิบช่องนะครับเราก็จะได้ท่าเต้นเซลฟิสสุดสวย และถ้าเราวิ่งครบห้าสิบช่องนะครับก็รับไปเลยนะครับกรอบโปรไฟล์จำนวนหนึ่งกรอบนะครับแล้วมาดูที่ไฮไลท์ของเรานะครับหากเราวิ่งครบหกสิบช่องนะครับเราก็จะได้รับสกินอของทางเซลฟิสระดับ limited ไปเลยฟรีๆนะครับสำหรับระยะเวลาการร่วมกิจกรรมนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมนะครับและก็จะสิ้นสุดในวันที่สิบสามกันยายนนะครับผมก็จะมีเวลาประมาณสองสัปดาห์นะครับในการร่วมกิจกรรมนะเพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามากดร่วมกิจกรรมก่อนที่ระยะเวลากิจกรรมจะหมดลงไปนะครับผมแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับสำหรับสกินเซลฟิสในร่างนี้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมถ้าคิดว่าสวยก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับหรือว่าถ้าใครคิดว่าไม่สวยไม่ถูกใจก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ